เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพาอัปเดตราคาต้นไม้นะครับ ที่ตลาดนัดเซฟวันโคราชนะครับ
เอ้ย
กับ ร้านของผมเองนะครับ
ทำไมไม่เข้าล่ะ
เทพไม้ด่างเนาะ ในราคา 690 บาทเหมือนกันนะครับ เรามาดู เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันมาดูไซส์เล็กๆมาดูไซส์เล็กๆราคาน่ารักนะครับสำหรับคนงบน้อยอยากได้ไปหัดเลี้ยง ด่างแล้วนะด่างแล้วนะด่างแล้วนะ ด่างแล้วนะครับ ไม่ต้องไปลุ้นนะด่างแล้วนะจ๊ะ กระถางนี้290 บาทพอจัดส่งให้ด้วยจัดส่งให้ฟรี 290 บาท
test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 test test
มาดูนี่ครับเสน่ห์จันดำฟอร์มแบบนี้ ต้นโตๆแบบนี้เลยนี่นะครับหนึ่งหลอดกำลังจะกางอีกเพิ่มอีกใบหนึ่งแล้วนะจ๊ะ กำลังจะกางเพิ่มอีกใบหนึ่งแล้วนะ
ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ทำไมตัวนี้
นี่นะกำลังจะกางเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับ ก็ไซส์นี้เอาไปกันที่190 บาทจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับ190มาไซส์ที่เล็กลงมาหน่อยไซส์ที่เล็กๆลงมาหน่อยนะครับ
เอาไหลมานักหนา
ก็เอากันที่140 บาทจัดส่งให้กันฟรีนะ จัดส่งฟรีนะครับในไซส์นี้นะครับ140 บาทแต่แนะนำให้ซื้อต้นใหญ่นะก็คุ้มกว่าคุ้มกว่า มาดูนี่ครับมอนสเตอร่าจินนี่ จินนี่ตัวนี้ต้องบอกเป็นไม้เขียวนะครับแต่เป็น minimal size น่ารักน่ารักนะจ๊ะ ไซส์น่ารักสวยๆเลย นี่นะครับใครที่สนใจนะครับไซส์นี้150 บาทจัดส่งฟรีนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ150 บาทสำหรับมอนสเตอร่าจินนี่ อัญมณีสามสีนะครับ Aglaonema Aglaonema ตัวที่โอ้โหเคย
3 4 5
top hit ติดชาร์ตต้องบอกใช้คำนี้เคย top hit ติดชาร์ตเคยราคาแพง ตอนนี้มาอยู่ในราคาที่จับต้องได้แล้วนะครับกระถางนี้
ไมค์ตัวนี้มีปัญหาซะแล้ว
200 บาทพอจัดส่งให้ด้วยจัดส่งฟรีนะครับ200 บาทเนาะ จัดส่งให้กันฟรีๆไปเลย200 บาทเท่านั้น เรามาดูนี้ต้นไม้พญาแย่แย่ครับหรือว่านเทวบุตรว่านของคนสายมูสายตัวเลขเลยตัวนี้จะเป็นสายตัวเลขนะครับ เพราะว่าในวันที่หวยออกนะถ้าคนที่แบบ ทำบุญแล้วเวลาอุทิศส่วนกุศลนึกถึงเขานะครับ แล้วก็จะมาสวดมนต์กับเขาบ่อยๆนะครับตัวนี้เขาบอกว่าจะเห็นเลขขึ้นมาตามใบเลย ซึ่งอันนี้ต้องบอกกันตรงนี้นะครับ ว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับซึ่ง บางคนก็เห็นบางคนเขาก็ไม่เห็นนะครับต้องพูดกันแบบนี้นะครับต้องพูดกันแบบนี้แต่ไซส์โตๆแบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่าโอ้โหไซส์โตๆแบบนี้อยู่ที่เอากันที่ราคา 150 บาทจัดส่งฟรีนะครับว่านเทวบุตรนะครับหรือพญาเย่เย่นะจ๊ะ นี่จ๊ะ มาสายมงคลกันต่อเสน่ห์จันเงินครับฟอร์มในฟอร์ม3ใบแบบนี้นะ รากโอ้นี่รากเห็นไหมขาวๆรากเต็มกระถางนะรากเดินแล้วนะ ใครสนใจไซส์นี้อ่ะขอกันที่200 บาทแล้วกัน200 บาทผมจัดส่งให้ด้วยนะ200 บาทเท่านั้นนะครับจัดส่งกันฟรีนะ มา นี่ เรามาดู Alocasia ตัวที่เคยฮิตเคยแพงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สิ ฟิโลครับฟิโลไม่ใช่อโลสิ ตัวนี้นะครับคือ Paint Lady นะครับบอกเลยว่าตัวนี้มันคือเป็นตัวที่มันติดด่างนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่นะครับตรงที่เป็นเขียวเข้มๆนี่คือด่างนะครับ นี่ฟอร์มสวยๆปีนเสาแล้วแบบนี้นะครับใครที่สนใจนะจ๊ะ ก็วันนี้ขอที่250 บาทนะครับ250 บาท250 บาทผมจัดส่งให้ฟรีนะ250 บาทกับ Paint Lady นะครับนี่สามารถเอาไปตัด ขยายได้แล้วนะครับบอกเลยนี่ไปตัดขยายได้แล้วนะ นี่ใครอยากได้ไปทำต่อนะครับ250 บาทรวมส่งกันไปเลย เรามาดูนี่ครับ Alocasia นะครับนาคราชดำนะครับผมต้องบอกเลยนะ กอนี้ มันมีลูกค้านะครับที่เคยเขาซื้อเขา F ผมไปตอนนี้ไปอยู่ที่เขานะครับ เขาบอกว่ามันเปิดด่างมาซึ่งแต่ผมมาขายในราคาของ ไม้เขียวให้เขาไปนะครับก็เอาไปราคาเดียวกันนะครับกับที่เคยขายให้เขานะครับ150 บาท จัดส่งฟรีนะครับ150 บาทมี2กระถางนะครับฟอร์ม3ใบนะครับมี3ใบใบโตๆกระถางที่1นี่อันนี้คือ4ใบนะครับแต่ขนาดใบเหมือนจะเล็กกว่ากันนะ4ใบนะครับแต่4ใบเนาะก็150 บาทเหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับเบอร์โทรผมขึ้นไว้ที่มุมจอนะจ๊ะ เบอร์ 0652380นะครับ969เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ add ไลน์มาหาผมได้เลยนะครับหรือใจร้อนโทรมานะครับจะได้ทันเขาเนาะเผื่อมันจะไม่ทันเขานะครับ เรามาดูกันต่อกับ อันนี้มันคืออะไรคุณพัดโบกไหม
ค่ะพัดโบก
ตัวเขียวเนาะ ไม่ใช่ตัวด่างเหลืองเราเนาะ ตัวนี้เท่าไหร่รวมส่ง
ตัวนั้นให้ไป150
นี่นะครับมันคืออะไรนะลิ้นมังกร เป็นลิ้นมังกรสำริดนะสีจะออกเป็นสำริดสวยและหายากสุดๆนะใบแข็งมากเลยนะครับตัวนี้ ใบแข็งๆอย่างนี้เลยนะ ก็รวมส่งให้เลยนะครับไปทั้งกระถางแบบนี้เลยนะครับ150 บาทจัดส่งฟรีเด้อจัดส่งฟรีเด้อ มาดูอันนี้เป็นลิ้นมังกรแคะเฮ้ยมันมีลูกแล้วนี่ใช่ไหมมันมีสองต้นใช่ไหม มันแตกมันมีลูกแล้วเท่าไหร่เอ่ย รวมส่งล่ะ
ก็
เอา
เดี๋ยวสั่งมาหลายๆต้นแล้วกันแล้วส่งให้ฟรี
อ่ะถ้าสมมติต้นแยกเป็นต้นนี้เลยผมเอา90 บาทรวมส่งนะ90 บาทรวมส่งนะครับ เป็นลิ้นมังกรแคะในกระถางนี้มี2ต้นนะครับนี่มันเป็นหน่อใหม่แตกขึ้นมานี่นะ มีสองต้นนะครับในกระถางนี้นะครับ90 บาทรวมส่ง ค่าต้นไม้น่าจะเหลืออยู่ประมาณต้นละ25 บาท โอ้ยอย่างคุ้มนะต้องคุ้มมากนะ อันนี้คือขันหมาก เศรษฐีมรกตนะครับนี่นะครับตอนที่เขาโตเต็มวัยนะครับกระดูกเขาจะเป็นสีแดงๆสวยนะครับตัวนี้ตัดกับพื้นเขียวเข้มๆนะครับบอกเลยว่า ควรค่าแก่การเอาไปตั้งในบ้าน FC แน่นอน นะครับกระถางนี้ก็ขอที่120 บาทแล้วการจัดส่งให้ด้วยจัดส่งฟรีนะครับ120 บาทพอ120 บาทพอขันหมากมรกตนะ มรกตมรกตมรกตนะ อ่ะพัดโบก ตัวนี้คือเป็นไม้เขียวนะครับเหมือนจะมี2ต้นเหมือนกัน เหมือนจะมี2ต้นเหมือนกันนะครับตัวนี้ใครอยากได้วันนี้ เอากันที่นะครับกระถางนี้ขอที่100 บาทแล้วกัน100 บาทผมจะส่งให้ด้วยนะครับเป็นพัดโบกเนาะ พัดโบกนะครับพัดโบกนะครับเอามาโบกเงินโบกทองเข้าบ้านเลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋านะ นี่นะ100 บาทเท่านั้นนะครับจัดส่งให้เลย รวมจัดส่งเลย100 บาทสำหรับพัดโบกกระถางนี้ กวักมรกตเขียว1กิ่ง2กิ่ง3กิ่ง4กิ่ง โอ้ย5กิ่ง5กิ่งไซส์ minimal minimal แบบนี้เลยนะครับเป็น compact เล็กๆไซส์เล็กๆแบบนี้นะ น่ารักน่ารักแบบนี้ใครอยากได้วันนี้เอากัน เอาขอ80 บาทแล้วกันครับค่าต้นไม้น่ะ50 บาทค่าส่ง30 บาทเนาะ80 บาทนะครับรวมจะส่งให้เลยสำหรับลูกค้าที่ โทรมา F add ไลน์มา F นะครับ ถ้า 2กระถางเนาะ3กระถางมันจะมีส่วนลดของค่าจัดส่งออกฮะตัดค่าจัดส่งออกให้บ้างนะครับเป็นบางส่วนนะครับราคาก็จะลดลงจากในวิดีโอนี้พอสมควรเลยต้องบอกอย่างนี้ วันนี้เรามูลไส้เดือนนะครับต้องบอกมูลไส้เดือนนะมูลไส้เดือนแท้ 100% ร่อนมาอย่างดีนะครับไม่มีตัวอ่อนแน่นอนนะครับไม่มีไข่ไม่มีตัวอ่อนของ ไส้เดือนปนอยู่อย่างนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าเราทำการฆ่าเชื้อมาอย่างดีนะครับก็อยู่ที่ถุงละ35 บาทเท่านั้นเอง ถุงละประมาณ1กิโลนิดนิดๆนะครับนิดๆหนึ่ง ตีว่าเป็น1กิโลแล้วกันครับ1กิโลนะ35 บาทนะครับสำหรับท่านไหนสนใจนะครับ รับ3ถุงในราคา100 บาทบวกค่าส่ง60 บาท บวกค่าส่ง60 บาทนะครับ3ถุงบวกค่าส่ง60 บาทเป็น160 บาทเท่านั้นเองครับรวมจะส่งเลยสำหรับใครที่อยากได้มากกว่านั้นนะครับสามารถโทรมาคุยได้ โทรมาคุยกับเราได้นะครับเรามีจำนวนอยู่เนาะ มีจำนวนค่อนข้างจะเยอะครับแต่วันนี้ถือออกมาตลาด3ถุงเพื่อทำการเปิดตัว กรุบกริบกรุบกริบกรุบกริบ เดี๋ยวเรามาดูนี้นะครับเป็นไม้กับ กระถางเบลล่านะครับสวยๆของทางร้านเราจัดใส่ กระถางมาแบบสวยงามพร้อม ให้ทุกคนนะครับ นี่นะครับ คุณมาขอราคาหน่อยสิ นี่นะครับตัวนี้กวักเขียวตัวนี้กวักเขียวตัวนี้นะครับฟอร์มเป็นพุ่มใหญ่อย่างนี้เลยนะตัวเอง
250ค่ะ
250 บาทนี้รวมส่งไปเลยเนาะ
รวมส่งเลยค่ะ ไม้ทำเองนะคะ
นี่นะครับ กับกระถางเก๋มากผมบอกเลยกระถางสวยมาก
นู้นด้วยนะ250 เนาะ
แล้วก็ตัวนี้เป็นฟิโลใบทองนะครับก็250เนาะ
ค่ะ
นี่เศรษฐีก้านส้มเศรษฐีก้านส้มนะครับไข่
150
นี่นนส่งเลยเหรอ
150ดูไปเลยค่ะ
อุ้ย
ไม้ทำเอง
นี่นะผมบอกเลยว่ากระถางก็สวยต้นไม้ก็สวยนะครับ แล้วนี่รวยทรัพย์มาที่รวยทรัพย์ต้นเบลิ่มเบอร์เทิมเลย
ก็
เท่าไหร่นะ
250ค่ะ
250 บาทเหมือนกันนะครับรวมจัดส่งนะโอ้ยต้นใหญ่นะลองเอามือวางบนใบให้หน่อยครับเปรียบเทียบเลยโอ้โหใบใหญ่ๆนะใบใหญ่ๆนะ ตัวนี้คืออะไรเอ่ย
พาร่ำรวยค่ะ
วิภาร่ำรวยชื่อดีชื่อเป็นมงคล
สองกระถางค่ะ
มี2ต้นด้วยนะครับกระถางนี้นะหมายเลขที่1เท่าไหร่ครับ
150 บาทค่ะ
อันนี้ก็2ต้น2ต้นใหญ่ๆเหมือนกันนะครับอุ้ยลมเริ่มแรง
ค่ะ 150 บาท
ก็150 บาท นี่ลิ้นมังกร
อันนี้มีมังกรดาบมรกตนะคะ100 บาทค่ะ
นี่นะครับชื่อน้องคือดาบมรกตนะครับ
ค่ะสองกระถาง
นี่150เนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็150นะครับ
100ค่ะ
อ๋อนี่ 100แล้วตัวนี้คือ
ใช่
แสงเงินแสงทองนะครับ
เงินเสียเข้า150ค่ะ
150 บาทวิกอแน่นมากนะท่านผู้ชมกอแน่นๆแบบนี้เลยนะกี่ต้นเนี่ย5ต้นได้ โอ้โห150 บาท
ค่ะ
ค่าต้นไม้นี่ประมาณต้นละ15 บาทเท่านั้นนะครับเนี่ย
ให้ฟรีอ่ะต้นไม้ให้ฟรีที่ประวานค่ะ
วิคิดประมาณด่างลายสวยมาก
อันนี้ 200ค่ะ
กระถางนี้นะครับ1 ใบนะครับ200เนาะตัวนี้
ใบเดียว 200 กระถางละ300ค่ะ
นี่นะครับ300นะครับ300 บาทกระถางที่1เนาะ200 บาทเอ้ย300 บาทกระถางที่2นะ ตัวนี้ ใบครึ่ง <laughs> เท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้ก็
ต้นนี้ 200 ค่ะ
200ตัวนี้คือ
อันนี้คือคทาเงิน
คทาเงินนะครับมี1นะ
100
มี1นะมี2นะ
150 บาท
อันนี้150 บาทอันนี้
ค่ะ150เหมือนกัน
150เหมือนกันผมแนะนำหมายเลข2นะจ๊ะมี2กระถางเนาะ แล้วก็มีเดหลีหูยเดหลีใบยาวๆสวยมากลายสวยมากๆวิ250
250ค่ะ
บาทเอง โอ้ยราคายังโดนนะ ตัวนี้คือตัวข้างหลังตัวข้างหลัง
อันนี้คือนะคะ ลิ้นมังกรดาบเงินนะคะ
โอ้ตัวนี้เป็นดาบเงินนะครับ
สยามซิลเวอร์นะคะตัวเดียวกัน
สยามซิลเวอร์โอ้โหลายแบบ ลายจัดมากลายสวยมากเท่าไหร่ครับกระถางดำ
250ค่ะ
250พอมาอยู่ในกระถางสวยๆแบบนี้
ขอ290แล้วกันนะคะ
อุ้ย 290 บาทเท่านั้นนี่เลยแนะนำเลยนะครับเอาไปแบบวางเก๋ๆได้เลยเนาะ แล้วตัวนี้คือ
ตัวนี้คือ เบนเทนนะคะ
เบนเทน
ค่ะ
ชื่อมัน
อย่าง
ชื่อเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นเลยนะครับเบนเทนนะ
<laughs> ตัวนี้ เอาไป200นะคะ200
รวมส่งไหมรวมส่งไหม
รวมส่งค่ะ
ตัวนี้คือตัวนี้
ตัวนั้นคือเกล็ดมรกต150 บาท
เกล็ดมรกตนะครับ
ตัวนี้มานะคะ
150 บาทนะ แล้วก็มีเป็นฟีโรใบเลื่อยสีทองหุยอยู่ในกระถางแบบนี้
250ค่ะ
250 บาทอยู่ในกระถางแบบนี้สวยมาก ตัวนี้คือ
นี่ก็สวยนะคะบัลลังก์เงิน
บัลลังก์เงิน
มีหลายต้นนะคะฟอร์มสวยๆ250เหมือนกัน
250 บาทโอ้ยนี่ไปแยกไปทั้งยกยอดทั้งแยกได้เลยนะ250 บาทเท่านั้นนะ
นี่ค่ะรวยล้นฟ้า
เศรษฐี รวยล้นฟ้าด่างนะจ๊ะ
150นะคะ
อุ้ยมี 2กระถางนะครับ150เนาะ
ค่ะ
นี่นะครับก็เป็นให้เป็นตัวนี้นะเป็นกระถางที่1นะครับหลอดชมพูเนาะ ตัวนี้เป็นหลอดขาวนะครับให้เป็น กระถางหมายเลข2แล้วกันอุ้ยตัวนี้ก็
ที่ประวันด่างเหมือนกันค่ะ200 บาทนะคะ
200 บาทนะครับ200 บาท
อันนี้เมตตามหานิยมนะคะ
โอ้ยเป็นว่านเมตตามหานิยมชื่อดีมากนะครับเหมาะกับการไปปลูกใน ห้างร้านหรือบริษัทเนาะเท่าไหร่
150 บาทค่ะ
150 บาทจ้า
ค่ะ
ตัวนี้คือเหลืองๆนี่อะไรจ๊ะ
ตัวนี้คือซุปเปอร์บาร์นะคะซุปเปอร์บาร์สีเหลืองนะคะ
ซุปเปอร์บาร์ด่างเหลืองนะครับ
ต้นนี้อยู่ที่250
คุ้มมากคุ้มมากผมบอกเลยเขา
คุ้มมากคุ้มมาก
แกะใบไปชำเขาก็ขายกัน250นะไม่รวมส่งนะ
คุ้มมากนะคะ
นี่โอ้โหได้ทั้งกระถางสวยๆเนาะ
กวักมรกตแคะค่ะ
นี่กวักมรกตแคะมินิมอลน่ารักแบบนี้เลย
250 บาท
250 บาทนะครับแล้วก็ตัวนี้คือขันหมาก
ขันหมากราชาเงินค่ะ
ราชาเงินด่างขาว ว้าวมากไหม
เมื่อวานนี้บอกไป350แต่ว่า
อ่ะ350
ค่ะ350นะคะ ไม้แยกหน่อนะ
นี่นะด่างชัดเจนนะครับก็ วันนี้นะครับสำหรับที่เราได้มาตลาดนะก็ จะมีต้นไม้มาประ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมย้อนหลังนะครับเกิดสนใจนะหรือ ชอบ อยากได้ต้นไหนนะครับสามารถ add ไลน์มาได้เลย add ไลน์มาหาเราได้เลยนะครับเบอร์ ขึ้นเอาไว้ให้แล้วเนาะ0652380969ชอบเบอร์ไหน เลือกซื้อเบอร์นั้นนะครับนะยังไง ฝากติดตามผลงานของทางช่องของเทพไม้ด่างด้วยนะครับเราซึ่ง หายไปค่อนข้างจะนานพอสมควรนะครับด้วยภารกิจ ที่เราต้องหยุดไปทำก่อนนะครับตอนนี้ก็ เริ่มเคลียร์เวลาเคลียร์คิวกลับมาได้เราก็เริ่มมาทำจะมีผลงาน มาลงช่องกันเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมยังไงอย่าลืมนะครับลูกค้าเก่าหรือ FC ที่กดติดตามไว้แล้วก็ติดตามชมวิดีโอกันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวเรา
ไม่เป็น
วันนี้มาเริ่มต้นกับตัวนี้เลยครับนี่
ผ้าไม่ได้เอามา หรือเปล่า
ตัวนี้นะครับเป็น
ผ้าเปิ้ลให้ไว้ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย
ไวโอลินด่างนะครับไม้วางข้อรากทะลุมาแล้วนะครับรากทะลุกระถางแล้วนะ วันนี้ต้นแรกเดี๋ยวเราเปิดกันที่ราคานี้เลยนะครับ990
อืม
บาท
ยังเลย
รวมส่งให้นะครับรวมจัดส่งให้เลยนะครับ990
ยัง
บาทนะครับ ด่างชัดๆนะครับด่างลงข้อเลยด่างลงข้อแบบนี้สวยๆนะครับ990
ไม่ได้เปิดเลยเนี่ย
บาท มาดูโชคเก้าชั้นกันครับ นี่ ด่างสวยๆด่างสวยๆ ด่างจัดๆแบบนี้เลยนะครับด่างจัดๆแบบนี้นะครับในราคาวันนี้นะครับ690 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับบอกเลยโหลายดีมากๆนะลายดีมากๆเลยนะครับผม690
อ้าว
บาทเท่านั้นนะครับ
ไม่งั้นล่ะ
ตัวนี้เป็นกระถางหมายเลขที่1นะครับ
อ๋อ
มาดูในไซส์นี้อ่ะ ตัวนี้นะครับโอ้โหเป็น marble เป็นด่าง marble นะครับ สวยๆต้องบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นกระถางเมื่อกี้นะครับกระถางที่1เนาะ แล้วก็กระถางนี้นะครับ ต้นแม่นะครับเป็น
อืม
ด่างชมพูนะครับต้นแม่เป็นชมพูทุกต้นนะครับที่อุ้มฝักไว้อุ้มฝักเมล็ดนะครับเป็นไม้เมล็ดเนาะ ก่อนเสียงนี้เลยก่อแบบนี้
ถามเวลาเลย35
เริ่มเปิด marble สวยๆแบบนี้นะครับไซส์นี้โตๆแบบนี้ก็
ที่ไหน ได้เหรอ 35 อ๋อของพี่เหรอ 35 3 ทางร้อยอ๋อ
690 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับใน
โอ้ย
ราคานี้จัดส่งให้ฟรีนะครับในกระถางหมายเลขที่2กระถางนี้นะ มาดูอีกกระถางนึงแล้วกันนี่หุย อันนี้นี่ใบ
แล้วมันเป็นอะไรมัน
ดีมาก
อุปกรณ์เปิดแล้ว
ดีมากดีมากครับโอ้ยอันนี้ แบบ ด่างจัดด่างจนเหมือน ด่างเป็นมิ้นท์เลยนะครับต้นนี้นะครับหมายเลขที่3นะครับ ก็อยู่ที่ราคา690 บาทเหมือนกันนะครับที่จะส่งให้นะครับ690 บาทเหมือนกันนะจ๊ะใครสนใจนะครับหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3เนาะก็ทักมาได้เลยนะครับ